สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kik2Xi Channal ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่กิ๊กก็จะมาสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ตกแต่งห้องภายในนะคะ ตามซีรีส์ดังนะคะ Nevertheless นะคะ ก็คือห้องของยูนาบีนั่นเองนะคะ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่เป็นห้องใช่ไหมคะ ห้องพักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้พี่กิ๊กก็เลยขออนุญาตสร้างเป็นบ้านเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็จะใช้บริเวณแค่ชั้น1เท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัวโครงสร้างพี่กิ๊กจะทำเป็น2ชั้น เพื่อให้มันดูแบบว่าไม่เตี้ยจนเกินไปนั่นเองค่ะสำหรับตัวด้านหน้าของตัวบ้านนี้พี่กิ๊กออกแบบนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Pinterest ค่ะ แล้วก็ใช้ความน่าจะเป็นนะคะ <laughs> ภายนอกกับภายในเนี่ยคิดว่าน่าจะคล้องจองกันก็มีสร้างเองเพิ่มเติมบ้างนะคะ แล้วก็ดูเป็นตัวอย่างแนวทางตามซีรีส์ดังบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นโครง2ชั้นเนาะสไตล์แบบโมเดิร์น แนวทรงแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้เนาะแต่ทีนี้ก็คือพี่กิ๊กเนี่ยจะเพิ่มเติมนะคะ เป็นในส่วนของหลังคานะคะ เพิ่มเติมเป็นแบบนี้ ก็จะแบบแปะรูปไว้ตามนี้เลยนะคะ ตัวอย่างบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ก็คือด้านหน้าเนี่ยใช้เวลาไม่นานมากนะคะ พื้นที่นี้นะคะไม่ได้กว้างมากค่ะ ประมาณ 20 คูณ 20 นะคะ ประกอบไปด้วย ห้องสตูนะคะ มันจะมีเป็นห้องโซนมากกว่านะคะ ไม่ได้แยกเป็นห้องเนาะ ก็คือห้องนอน ห้องครัว แล้วก็ห้องทำงาน ห้องดูทีวีอะไรเงี้ย มันอยู่เป็นในห้องเดียวกัน เป็นห้องสตูนั่นเองค่ะ แล้วก็ห้องน้ำกับห้องแต่งตัวนะคะ พี่กิ๊กก็จะทำแยกออกไปด้านนอกอีกทีหนึ่งค่ะ ในตัวอย่างของห้องนั้นนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะ ชื่นชอบมาก ก็คือตรงที่จะชอบเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือที่นอนนั่นเองนะคะ ที่นอนของยูนาบีเนาะ จะเป็นบันไดแบบเป็นขั้นๆนะคะ ตามตัวอย่างไปเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพี่กิ๊กจะทำคลิปสั้นๆสอนนะคะ รับประกันเลยว่ามันไม่ยากนะคะ ค่อนข้างที่จะทำง่ายนะคะ ใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านก็พี่กิ๊กจะให้มันเป็นทรงประมาณนี้นะคะ แบบมินิมอลหน่อยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มันว่างเปล่าพี่กิ๊กก็จะเพิ่มเติมเป็นถังแอร์ค่ะนะคะ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวซิมที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะได้ประหยัดค่าไฟด้วยนะคะ <laughs> เป็นการวางแผนเนาะ แต่ว่าจริงๆในซีรีส์ไม่มีนะคะ พี่กิ๊กใส่เพิ่มไปอีกทีนึงค่ะ แล้วก็หลังคานะคะ ก็จะใช้เป็นสีแบบนี้นะคะ ออกครีมครีมหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นธีมสีขาวสีไม้นะคะ เพิ่มเติมไป บริเวณทางเข้านะคะ ก็ปูหินกรวดด้วยนะคะ จะได้ดูเป็นทางเดินมากขึ้นค่ะ หรือว่าใครต้องการที่จะดัดแปลงยังไงก็แล้วแต่คนที่ชอบเลยนะ พี่กิ๊กยกพื้นตัวบ้านเนี่ยสูงกว่าพื้นระดับปกติมาเล็กน้อยค่ะ เพื่อดูให้ตัวบ้านมันมี curve นะคะ มีความสูงต่ำบ้างนะคะ ปกติพี่กิ๊กก็สร้างติดพื้นไป อันนี้เราก็เพิ่มเติมมาอีกทีนึง ส่วนจากพื้นนะคะ ก็มีเพิ่มเติมนะคะ แบบว่า ถมตามพื้นที่ว่างเปล่านะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็จะให้มีแบบบ่อน้ำเล็กๆนะคะ ที่มีการ เขาเรียกว่ามีอัปเดตขึ้นมานะคะ มี พวกบ่อน้ำนะคะ เพิ่มเติมมานั่นเอง พี่กิ๊กก็เลยอยากจะแบบว่าให้มันมี น้ำบ้างนะคะ ส่วนต้นไม้นะคะ ก็เอามาตั้งไว้บริเวณด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ต้นอันนี้นะคะ พี่กิ๊กก็จำชื่อไม่ได้นะ <laughs> แต่มันจะมีใบไม้ร่วงมาต้องให้ตัวซิมเนี่ยคอยเก็บกวาดให้ดีด้วยนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือมันดูมินิมอลมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูสวยงามมากๆเลย จะเห็นว่าหลังคานะคะ กับตัวโครงบ้านเนี่ยก็ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ <laughs> ก็ลองไปสร้างตามกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบสร้างนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ค่ะ คลิปนี้เปิดเผยไปก็ปล่อยให้ดาวน์โหลดได้นะคะ NIRACHASD นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe นะคะ กดแชร์แล้วกดกระดิ่งนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะ ว่าชอบส่วนไหนของตัวบ้านบ้างนะคะสำหรับช่องนะคะพี่กิ๊กก็เปลี่ยนจาก Kiki Free Time นะคะ เป็น Kik2Xi นะคะ บางคนที่เคยติดตามกันมานานอาจจะไม่รู้ว่าพี่กิ๊กเปลี่ยนชื่อช่องเนาะ ก็จะเป็นชื่อนี้ตลอดไปนั่นเองนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าต้องการให้ทุกช่องทางนะคะ เป็นชื่อเดียวกันนั่นเองค่ะ พี่กิ๊กมีทั้ง TikTok นะคะ IG แล้วก็ Facebook ค่ะ แฟนเพจสามารถเข้าไปกดไลค์ติดตามได้นะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามแล้วก็อย่าเข้าไปอัปเดตข่าวสารได้ในอนาคตก็จะมีเพิ่มกลุ่มนะคะ เผื่อแบบบางคนอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการเล่นเนาะจะให้มีแบบพวกคนที่เล่นเกมเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ ช่วยกันตอบช่วยกันดูแลกันนั่นเองนะคะ จะได้เป็นครอบครัว Family The Sims กันค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กกำลังจะเริ่มสร้างนะคะ ในตัวบันไดนะคะ ตอนแรกพี่กิ๊กเนี่ยก็ออกแบบผิดๆถูกๆเหมือนกันค่ะ ก็ดูตามแบบรูปนะคะ แล้วก็ลองทำช่วงแรกเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะทำผิดไปนะคะ แต่ก็เลยลองแก้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยกพื้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้รั้วแบบเล็กนะคะ ในการตีกรอบนะคะ เพื่อให้ตัวทางเดินขึ้นเข้าไปเนี่ยที่นอนเนี่ยมันมีความสูงต่ำนะคะ เป็นพื้นระดับที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตัวของที่นอนนะคะ บอกเลยว่ามันก็เป็นที่นอนติดพื้นเนาะทีนี้ตอนที่พี่กิ๊กสร้างใช่ไหมมันก็ตอนแรกทำได้นะคะ พอสร้างเสร็จเนี่ยมันไปทับกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็เลยทำให้มันไม่ติดพื้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่กิ๊กฝากคลิปนี้ไว้นะคะ ตรงตัว i นะคะ เข้าไปดูวิธีการทำให้ที่นอนติดพื้นเนี่ย ไปลองทำกันได้นะคะ ไม่ยากเลย แต่อันนี้ก็ตอนแรกทำได้ แต่พอตอนหลังมันวางเฟอร์นิเจอร์ไปเหมือนมันเด้งกลับยังไงก็พี่กิ๊กก็เลยปล่อยเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นบันไดทางขึ้นแล้วใช่ไหม คือในตัวอย่างของซีรีส์เนี่ย ก็คือตรงที่นอนกับบันไดทางขึ้นเนี่ยค่ะ มันจะเขาเรียกว่ายังไงดีอะแบบ มีทางแคบกว่านี้นะคะ แต่นี้พี่กิ๊กเนี่ยทำมันก็เลยดูใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็เลยแบบว่าแก้ผิดแก้ถูกหลายรอบเหมือนกัน ทางขึ้นเนี่ยคร่าวๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตามตัวอย่างอะค่ะ ตรงบนหัวนอนนะคะ มันก็จะมีที่สำหรับวางพวกของกระจุกกระจิกอะค่ะ แบบพวกหนังสือพวกรูปปั้นต่างๆนะคะ พวกสมุดโน้ตนะคะ พวกรูปพวกต่างๆเนี่ย วางไว้แบบเต็มจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็แบบพวก งานศิลป์ต่างๆนะคะ พี่กิ๊กก็เลย ลองทำดูนะคะ ก็เลยหาวิธีอยู่นานนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ไม้มันไม่โชว์ออกมาด้านนอกนะคะ ก็เลยใช้วิธีทุบผนังเอานะคะ แล้วก็วางกลับด้านนั่นเองค่ะ สามารถใช้วิธีนี้ในการสร้างได้ นี่ไงพี่กิ๊กก็กำลังจะทำที่นอนติดพื้นนะคะ แต่สรุปว่ามันก็จะติดตรงเฟอร์นิเจอร์มันก็เลยเด้งกลับมานั่นเองค่ะ แต่คิดว่าถ้าทำดีๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำได้นะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กก็เลยปล่อยให้เพราะว่ากลัวตัวซิมมันบั๊กนั่นเองค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็มีติดม่านนะคะ ม่านของยูนาบีเนี่ยสังเกตในจากซีรีส์แล้วเนี่ยจะมีเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าสีเขียวบ้างนะคะ แต่ว่าตัวพี่กิ๊กเนี่ยไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะคะ ดูแค่ช่วงแรกแล้วก็ไม่ได้ดูต่อนั่นเองค่ะ มาดูอีกทีช่วงใน TikTok บ้างนะคะนำตัวอย่างทีเซอร์อะไรอย่างงี้ก็ดูตามกันไป ในห้องของยูนาบีนะคะ จะมีโคมไฟแบบว่าเยอะมากค่ะโคมไฟตามโต๊ะตามจุดต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าในห้องนึงเนี่ยมีประมาณเกือบ 6-7 ตัวได้นะคะ สังเกตได้จากในซีรีส์เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บของห้องจริงในซีรีส์เนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างออกจะรกนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันเป็นการรกที่ดูมีการวางแผนมาแล้วอะดูมีศิลปะ พี่กิ๊กก็อธิบายไม่ถูกนะคะ คือหมายถึงว่ามันรกแต่มันไม่ได้เละอะ <laughs> มันรกแต่มันดูดีอะพี่กิ๊กก็อธิบายไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นพี่กิ๊กสร้างมาเนี่ยพี่กิ๊กก็เลยอยากจะให้มันเป็นรกแต่แบบดูมีอะไรนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่านะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนบางส่วนนะคะ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือน 100% นะคะ เพราะว่า พี่กิ๊กเนี่ยไม่ได้ ใช้ CC ใช้ mod เนาะก็คือเราดูจากในแพ็คต่างๆที่เรามีใน สะสมอยู่ใน DLC ที่เรามีอยู่นะคะสะสมกันไป นี่ก็จะขออนุญาตนะคะวางแล้วก็ ดึงของที่คิดว่าน่าจะเป็นนะคะอย่างเช่นพวกหนังสือเนี่ยแบบเยอะมากรูปภาพเยอะมากแล้วก็พวกรูปปั้นต่างๆเยอะมากพี่กิ๊กก็เลยเอามาเพิ่มเติมวางไว้ตรงนี้นี่เองค่ะทีนี้แบบว่าช่วงที่เป็นชั้นสีแดงอันนี้นะคะเป็นชั้นวางของที่เป็นมอดค่ะเดี๋ยวพี่กิ๊กทิ้งลิงก์ไว้ที่ตัวไอนะคะก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะมันช่วยได้มากสำหรับคนที่เป็นสายแต่งบ้านนะคะเพราะว่าเวลาเรากะของเนี่ยตัวนี้มันก็จะช่วยได้เยอะแต่เวลาระหว่างที่เราใช้นะคะกด Alternate ค้างไว้นะคะแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกค่ะมุมกล้องก็เปลี่ยนเป็นมุมกล้อง The Sims 3 นะคะใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดเนี่ยหมุนคลิกซ้ายคลิกลงขึ้นขวาได้นะคะก็ลองไปหัดทำกันดูค่ะพี่กิ๊กมีคลิปสอนเยอะมากลองไปดูย้อนหลังได้นะคะ ก็ตรงนี้พี่กิ๊กก็เลยทุบโต๊ะแทนนะคะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเอาโต๊ะมาวางใหม่นั่นเองค่ะนะคะก็จะหัน มันก็เลยต้องทุบแล้วก็วางใหม่นั่นเอง ในส่วนของอุปกรณ์นะคะด้านในเนี่ยก็จะมีโซนทำงานเนี่ยประมาณ2จุดด้วยกันค่ะโซนแรกเนี่ยก็จะอยู่ข้างๆที่นอนนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คืออยู่ปลายที่นอนนั่นเองค่ะก็จะเป็นโต๊ะทำงานของน้องเขานะคะ โต๊ะทำงานเนี่ยพี่กิ๊กก็ <laughs> ลองทำก็ไม่ยากนะคะโชคดีที่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันติต่างกันได้นะคะก็คือเราเนียนๆเอานะคะก็ มาลองดัดแปลงลองเปลี่ยนดูนะแล้วตรงนี้นะคะมันจะมีความยากตรงเรื่องทำเพดานค่ะทำเพดานเนี่ยพี่กิ๊กก็ใช้สูตรนะคะเปิดสูตร bb move object on นะคะเป็นสูตรที่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้ทุกคลิปเลยนะสำหรับคนที่ชอบสร้างค่ะเพราะว่ามันช่วยได้มากสำหรับวางสิ่งของนอกเส้นกริดนั่นเองค่ะแล้วก็ ระหว่างที่เราทำฝ้าด้านบนนะคะเราก็มาเริ่มตกแต่งโดยบริเวณของพื้นที่ทำงานนี่ค่ะตรงด้านข้างจะเห็นได้ว่าถ้าตามตัวอย่างเนี่ยชั้นหนังสือเนี่ยค่อนข้างที่จะรกมากๆนะคะแต่ว่าในซิมนะคะพี่กิ๊กก็ไม่ได้วางรกขนาดนั้นนะคะค่อนข้างที่จะเรียบร้อยหน่อยนะคะแล้วก็เอาอุปกรณ์แล้วก็ชั้นต่างๆเนี่ยมาวางไว้ โต๊ะก็ใช้เป็น ในห้องเนี่ยธีมนะคะก็จะเป็นสีไม้สีไม้อ่อนสีไม้เข้มนะคะสีครีมแล้วก็มีต้นไม้บางปะปายค่ะ มีผสมผสานหลายๆสีด้วยกันนะคะดูแล้วก็สวยงามดูเป็นธรรมชาตินะคะปกติมินิมอลมันจะเป็นสีที่ออกอ่อนๆหน่อยนะคะสีไม้อ่อนสีครีมสีขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็พื้นตามในซีเรียนอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นสีเข้มสีเข้มเลยแหละนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนทำงานอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ตรงปลายที่นอนค่ะนะคะ ดูจากตามตัวอย่างแล้วเนี่ยจริงๆสร้างเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าก็น่าจะเสร็จแต่ที่ช้าเนี่ยประมาณเกือบ2ชั่วโมงคือเลือกของนั่นเองค่ะ เลือกของที่ <laughs> คิดว่าน่าจะใช้ได้นะคะ ก็ไม่เหมือนเท่าไหร่นะ แต่ก็ตีต่างไปนะคะ ก็ลองเอามาใช้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนออกแบบวาดภาพสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้มันติดกับตรงทางเข้าของตัวบ้านนะคะ พี่กิ๊กก็จะทำพื้นที่ตรงนี้ว่างเปล่าสำหรับแบบเดินเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยถอดรองเท้านะคะ แล้วก็เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีพื้นที่ ตรงนี้ไม่มีในซีรีส์นะ แต่ว่าพี่กิ๊กเพิ่มเอง เพราะว่าในซีรีส์มันเห็นแค่บางห้องนะคะ แล้วว่าพี่กิ๊กไม่ได้ดูเนาะ ดูแค่ teaser นะคะ ก็เลยเอามาดัดแปลงอีกทีนึงค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เอาไว้นั่งเล่นนะคะ ในซีรีส์เนี่ยมันไม่มีทีวีเนาะ คิดว่าไม่มีนะคะ พี่กิ๊กก็เลยเพิ่มว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นชั้นหนังสือแล้วก็เพิ่มทีวีเล็กๆแทนค่ะ ในชั้นนะคะ พี่กิ๊กก็จะเพิ่มเติมนะคะ พวกหนังสือนะคะ ชั้นต่างๆ พวกอุปกรณ์นะคะยูนาบีเนี่ยก็จะมีหนังสือค่อนข้างเยอะมากนะคะ เราก็เพิ่มเติมกันไปค่ะ ใส่เข้าไปให้มันเยอะๆนะคะ ใส่เข้าไปให้มันรกๆนะ รกแบบมีสไตล์นะคะ ทุกคนทำได้ พี่กิ๊กทำได้ ทุกคนก็ทำได้นะ โอเค ถัดมานะคะ ก็พี่กิ๊กจะมาแต่งเพิ่มในโซนของห้องครัวกันบ้างค่ะ ห้องครัวนี้เป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวจากบ้านอื่นๆเนี่ย ก็คือโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ สังเกตได้ว่าในโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ย มันจะมีเก้าอี้หลายแบบมาก พี่กิ๊กก็คิดว่าธีมแนวที่น่าจะพอไปด้วยกันได้นะคะ เอามาใส่ มันก็เพิ่มความแปลกใหม่สำหรับในตัวห้องนะ เพราะว่าเก้าอี้นะคะ หลายแบบหลายทรงเนาะมานั่งด้วยกันอะไรเงี้ย ดูไม่เข้ากันแต่ว่ามันก็อยู่ด้วยกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าสี่เหลี่ยมที่พี่กิ๊ก วางไว้ตรงผนังนี่มันเป็นเฟรมสำหรับวาดรูปนะคะ มีแจกอยู่ใน debug นะคะ พิมพ์เข้าไปในแกลเลอรี่นะคะ หรือว่ากด F4 เนี่ย มันจะมีเฟรมนะคะ เลือกคำว่า debug frame หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวก paint พวกอะไรอย่างงี้เนาะ มันจะเป็นเฟรมว่างเปล่า เราสามารถมาประกบกับตัวเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ ตัวซิมเนี่ยมันไม่ติด บั๊กนะ มันสามารถใช้ได้นะคะ ก็เอามาเพิ่มเติมแล้วก็พี่กิ๊กลองให้ตัวซิมเนี่ยทดลองเข้ามาใช้ ในตัวบ้านนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเนาะไอตัวที่มันเป็นที่จับเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ พี่กิ๊กใช้ไฟแล้วก็ตีต่างเอาว่าเป็นเหมือนที่เปิดตัวเคาน์เตอร์นั่นเองค่ะ ดัดแปลงเคาน์เตอร์ใหม่ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณ ด้านผนังด้านบนนะคะ พี่กิ๊กก็จะติดหน้าต่างค่ะ คิดว่าหน้าต่างก็อาจจะไม่เหมือนในซีรีส์เนาะ แต่เป็นหน้าต่างแบบว่าวางของได้นะคะ ตีต่างกันไป ก็เลือกกันอยู่นานเลยค่ะสำหรับหน้าต่างนะคะ แบบว่าดูหลายทรงเลยนะ ถ้าธรรมดาไปมันก็จะดูไม่ใช่นะคะ ถ้าดูแปลกแหวกแนวก็อยากให้มันเข้ากันให้ได้มากที่สุดก็เลยสรุปแล้วว่าจะเป็นหน้าต่างทรงนี้นะคะ เพราะว่าพี่กิ๊กอยากให้มีของเนี่ยวางบนตรงขอบหน้าต่างด้วย จริงๆพี่กิ๊กก็ชอบหน้าต่างทรงนี้นะคะ แบบว่ามันสวยดี อย่างตรงที่รับประทานอาหารและเคาน์เตอร์ทำครัวนะคะ พี่กิ๊กก็จะเพิ่มเติมพวกอุปกรณ์ที่คิดว่าจำเป็นค่ะ แล้วก็เพิ่มพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไมโครเวฟ เครื่องชงกาแฟนะคะ แต่จริงๆตรงนี้มันก็จะรกๆเนาะ พี่กิ๊กก็เลยแบบว่าเอาแบบ เท่าที่เราพอทำได้นะคะ อย่างเช่นพวก accessory ในห้องครัวอะไรเงี้ย เพิ่มเติมไปตรง built-in นะคะ จะเห็นว่าพี่กิ๊กเนี่ยวางพวกของกระจุกกระจิกที่คิดว่ามันน่าจะวางได้เนี่ย เพิ่มเติมไปพวกเครื่องปรุงซอสต่างๆนะคะ แล้วก็พวก แจกันดอกไม้ แจกันต้นไม้อะไรก็ว่าไป แล้วก็วางจานนะคะ วางจานเล็กๆนะคะ เพิ่มเติมไปค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในภาคของ Snowy Escape นะคะ จะมีจานเล็กๆแบบนี้ พี่กิ๊กก็ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนนะ ก็เอามาวางตรงนี้แล้วกันค่ะ เหมือนที่วางจานเนาะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ไปแล้วค่ะ เกือบ 70% นะคะ พี่กิ๊กก็เวลาว่างเนี่ยทำบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้มันเดินเนาะ ช่วงวันหยุดก็ได้ทำเยอะขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันไปนานๆนะคะ อยู่กับพี่กิ๊กจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งหนีกันไปไหนเนาะ ช่วง stream นะคะ ไลฟ์สดของภาค นักออกแบบรุ่นใหม่นะคะ หัวใจวาวุ่นนะคะ ก็เป็นธีมหลักนะคะ เป็นผักแจออนนะคะ ก็คือ คุณผู้ชายนะคะ สุดแสนเจ้าชู้เนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องค่ะ แต่ส่วนยูนาบีนะคะ ก็เป็นตัวที่อาศัยอยู่ที่นี่แล้วเราก็ให้เขาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะทำเป็นเนื้อเรื่องเนาะ เป็นสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกแบบจะเน้นเนื้อเรื่องของผักเจออนมากกว่านะคะ ก็ลองติดตามกันได้นะ ทั้งใน stream นะคะ แล้วก็ทั้งใน เขาเรียกว่า ทั้งใน stream แล้วก็ทั้งในคลิปนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะตัดคลิปเป็นไฮไลท์ไว้ ให้ทุกคนไปดูย้อนหลังกันได้ด้วยนะคะ เป็นไงพี่กิ๊กทำขนาดนี้ไม่ติดตามได้ไงนะคะ ติดตามกันเยอะๆเลยนะ <laughs> แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะพี่กิ๊กก็จะมาแก้ไขนะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ตรง ด้านหลังนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะมีเป็นเครื่องเสียงเนาะ แล้วก็ของวางกระจุกกระจิกนะคะ พี่กิ๊กก็เลยแบบว่า มันจะแคบกว่าในตัวซีรีส์พอสมควรเลย ตรงนี้แคบกว่านะคะ แต่ว่าคือตัวบ้านเนี่ยมันขยับไม่ได้แล้ว ก็เลยตีต่างเอานะคะว่า น่าจะวางแบบนี้ได้มั้งนะคะ เป็นโซนแต่งตัวนะคะ ก็เอาเสื้อผ้ามาใส่เลย ตัวนี้อาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะคะ นอกเรื่องจากในซีรีส์เนาะ พี่กิ๊กก็ดัดแปลงเอาแล้วกันนะคะ ว่าให้ตัวยูนาบีเนี่ยมาแต่งตัวตรงนี้ก็ได้ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ซึ่งโซนห้องน้ำเนี่ยพี่กิ๊กก็ไม่รู้ว่าในซีรีส์เนี่ยห้องน้ำหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็เลยเอามาดัดแปลงโมเองตรงนี้เลยนะคะ ก็ใช้เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ธีมไม้เช่นเดียวกันค่ะ ธีมสีไม้สีครีมนะคะ แล้วก็เสริมพวกต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างนี้ไป เพิ่มความสดใสสดชื่นนะคะ ในตัวห้องน้ำเนาะ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ขนาดกำลังดี พี่กิ๊กก็เลยเพิ่มเป็นพวก shower นะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำไปด้วยค่ะนะคะ จะได้ อยากใช้อ่างก็ได้ใช้นะคะ อยากจะอาบฝักบัวสะดวกแบบไหนก็ให้ตัวซิมเนี่ยลองใช้ หรือว่าคนที่ดาวน์โหลดไปเนี่ยก็ จะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ มีเครื่องซักผ้าในตัวห้องน้ำด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายเนาะ เพราะว่าพื้นที่ตรงอื่นเนี่ยมันเพิ่มไม่ได้แล้วนั่นเอง โอเค ก็จะมีเป็นพวกของใช้ต่างๆนะคะ มีเพิ่มเติมจากในซีรีส์เนาะ อย่างเช่นพวก แผนการวาดรูปนะคะ ขาตั้งวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย พี่กิ๊กก็เพิ่มเติมไปเล็กน้อยนะคะ จะได้ให้ตัวละครหรือว่าตัวที่ดาวน์โหลดมาเล่นเนี่ยมีอะไรทำเพิ่มนั่นเองค่ะ นี่ก็ใส่เก้าอี้ไม้ พี่กิ๊กชอบอันนี้นะคะ เป็นเก้าอี้นั่งเล็กๆนะคะ ในห้องน้ำ เราก็เก็บงานค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บงานนะคะ พวก รายละเอียดเล็กๆนะคะ พี่กิ๊กก็เพิ่มเติมไปค่ะนะคะ พยายามสร้างให้เป็นห้องๆนะคะ กลัวคนอื่นดูแล้วเขาจะงงนะคะ <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่กิ๊กสร้างเนี่ย สร้างปุ๊บนึกออกก็สร้างอีกห้องนึง นึกออกก็สร้างอีกห้องนึงนะคะ คนดูก็อาจจะปวดหัวได้ พี่กิ๊กก็เลยโอเค พยายามให้เสร็จเป็นห้องๆไปนะคะ คนดูจะได้ดูได้อย่างสบายใจนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กิ๊กต่อเติมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ คิดถึงกันมากๆค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ